สวัสดีค่ะ เพชรปรับรานาเปค่ะ กลับมาเจอกับเพชรชี่ตอน2 ทุ่มนะคะ เวลานี้ก็เป็นเวลาที่เพชรชี่จะมายั่วยวนทุกๆคนด้วยมื้อค่ำของเพชรชี่นะคะ วันนี้นะคะ เมนูที่เพชรชี่จะทานมาดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ เดี๋ยวขอวางกล้องก่อนเนาะ เป็นกะเพราไก่นะคะอุ้ยดูสิสีสันสดใสเผ็ดมากๆกะเพราไก่ตัวนี้จะต้องติดกระดูกนะคะ แล้วมันจะอร่อยก็ซื้อที่หน้าบ้านนะคะ เป็นตลาดนะคะ ไก่มันก็จะติดกระดูกอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีใบกะเพราแนบมาด้วยอย่างนี้เนาะเห็นไหม น่ากินมากๆสำหรับเมนูนี้นะคะเพชรชี่ทานคนเดียวนะคะ คุณวิลเลียมเขาไม่ทานกับเพชรชี่นะคะกะเพราไก่นะคะ เมนูแรก ดูเสียงลูกสาวมันหิว PA hungry? You want eat with me today? No, sleep is better. Bye bye. See you soon. แล้วก็เมนูที่สองนะคะ คือเมนูนี้ค่ะ ขาหมูเยอรมันนะคะ จานนี้ซื้อมาในราคา 80,000 บาท แพงมากๆเพราะว่าหมูส่งตรงมาจากประเทศเยอรมนีเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะจิกให้ดูนะคะ นี่นะคะ คือมันของขาหมูเห็นไหม โอ้ ลัดเวอร์เป๊ะเวอร์บอกเลย
Oh yeah, me, me. Oh yeah, me, me. Oh yeah, me, me.
ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ มีข้าวสวยหนึ่งจาน
See you.
แล้วก็น้ำพริกนะคะ วันนี้มีน้ำพริกตัวนี้ น้ำพริกกะปิ รส ตักน้ำพริกกะปิออกมาหนึ่งช้อน วางไปบนข้าว ตักไก่มาสักหนึ่งชิ้น แบบเลิศๆแบบลูกคุณหนู กินแบบผู้ดี วางลงไปอย่างนี้ ตักขึ้นมาอย่างนี้ พร้อมเข้าปาก โอเค Are you ready?
Yada yada yada. Seriously.
อร่อยเวอร์ว่ะ หมดจบปะ อ๋อ
Nola, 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 Nola.
เพชรเป็นคนร่าเริงเพราะฉะนั้นต้องส่งโค้กขวดนี้ให้กับเพชรนะคะ ตบด้วยโค้กค่ะ ลูกที่ฉันร้องใส่ลูกที่ฉันหิว โอเคค่ะ งั้นก็เป็น นี่ก็เป็นเมนูรอบค่ำที่เอามายั่วยวนกันนะคะกะเพราไก่ไก่ต้องติดกระดูกด้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็ขาหมูเยอรมันจานละ 80,000 ส่งหมูมาจากเยอรมนีเลยทีเดียวนะคะ น้ำพริกกะปิที่เลอค่า โอ้ยปากเหม็นช่างมันเดี๋ยวเราก็ล้างออกจบ หรือไม่ก็ล้างด้วย ฟอร์มาลีนแล้วก็ตายไปเลยนะคะ โอเคค่ะบ๊ายบายไปก่อนค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทานมื้อค่ำของพวกคุณนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ เดี๋ยวก่อนขอบคุณด้วยนะ ครีมหน้าเด้งพอออกคลิปไปเมื่อเช้า สั่งเข้ามาเกือบ 60 ชุดแล้ว ตอนนี้พี่เพชรชี่ก็แพ็คกันกับทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าส่งให้ทุกคนเลยค่ะบ๊ายบายเหงื่อออกเห็นไหมกินแค่น้ำพริกกะปิแสดงว่ามันอร่อยจริงอะค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แคร์ไปหาซื้อเมนูเหล่านี้มาทานได้นะคะ สวัสดีค่ะ